เอากูแล้ว ครับ ครับผม โอเคก็กราบสวัสดีครับผมพบกันอีกแล้วกับพาเมียเที่ยวนะในช่วงพ่อบ้านนักบิดเช่นเคยครับผมวันนี้เราอยู่กับนี่ Royal Enfield นะฮะวันนี้เรามีทริปกินกาแฟคาเฟ่ครับผมนะฮะใกล้ๆบ้านมันก็ไม่ใกล้ไม่ไกลอ่ะก็พอประมาณอ่ะประมาณชั่วโมงหนึ่งอ่ะขับรถอ่ะเป็นที่ไหนเดี๋ยวพาไปดูกันนะฮะโอเคครับนะ คลิปนี้ครับผมหนีเมียเที่ยวอีกแล้วครับผมนะฮะวันนี้เราจะพาออกทริปบิ๊กไบค์นะบิ๊กไบค์ มินิไบค์ยังไม่มีโปรแกรม ทำอะไรนะครับผมนะฮะก็ เลยเป็นแบบบิ๊กไบค์ก่อนนะฮะช่วงนี้คลิปนี้ก็ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บทัวร์ปุ๊บปั๊บออกอ่ะใช่ไหมคือแบบ เปิดเจอคาเฟ่พอดีครับผมนะก็เลยหาแนวร่วมนะครับผมนะหาแนวร่วมน้องมันก็ว่างพอดีครับผมนะก็เลยชวนกันไปมันก็ไม่ใกล้ไม่ไกลอ่ะประมาณ 60-70 กว่ากิโลอ่ะ เบนซินเต็มถังครับ โอเคครับหลังจากที่เติมน้ำมันเสร็จครับผมนะเราก็ออกเดินทางนะป้า ตอนนี้เวลาประมาณเที่ยง เที่ยงพอดีแหละ อ่ะเราจะไปกิน ข้าวเที่ยงที่แถวแถวบัวใหญ่แถวสีดา ประมาณนั้นน่ะร้านอยู่ตรงนั้นนะครับผม ร้านแนวแบบเอาเครื่องบินมาวางให้ถ่ายรูปประมาณนี้ ร้านเครื่องบินนี่ภาคอีสานเห็นมีแบบสองที่หรือเปล่านะ ที่หนึ่งอยู่ โคราชอยู่แถวโซนไปปักธงชัยหรือเปล่านะไม่แน่ใจแต่แถวนั้นน่ะ แล้วอีกที่หนึ่งก็ เคยเห็นเนี่ยที่เรากำลังจะไปนี่แหละ อีกที่หนึ่งอ่ะเปิดดูมันก็อยู่แบบใกล้ๆบ้านไงมันก็ไม่ไกลมากเนี่ยประมาณเนี่ย60-70 โล โอเคมันก็พอไปได้อะนะ แต่เราก็ไม่เคยไปด้วยเราลองไปดูครับผมนะ แต่ตอนนี้แม่งจะเจอด่านหรือเปล่าวะนะ ใช่ปะ ว่าใช่อ่ะ มีด่านครับ <laughs> ไปนี่กูโดนแน่ มีด่านครับผม ฮะ ฮะ เลี้ยวเข้าเนี่ยเดี๋ยวทะลุออก เห็นด่านไหมครับผมโอ้โห นี่กูไปนี่โดนแน่ป้ายทะเบียนอ่ะอันนึงอ่ะท่อนี่ก็อันนึงอ่ะ ไอ้เหี้ย2,000จะอยู่หรือเปล่าไอ้สัตว์เราไม่ได้หลบ หนีด่านนะครับผมนะเราแค่เลี่ยงครับผมนะเลี่ยงเราไม่อยากเจอเราไม่อยาก
Okay.
พูดคุยกับเจ้าหน้าที่ครับผมนะ เราก็เลยขอเลี่ยง ทางเลี่ยงสักหน่อยแล้วกันครับผมนะโอเคไม่ว่ากันนะครับผม คือ เท่าที่จำ ซอย นั่น เลยชิบหาย ไปทางนี้นะ เราเลี่ยงเจ้าหน้าที่นะครับผมนะ โอเคครับ หลังจากเราเลี่ยงด่านของเจ้าหน้าที่ตำรวจครับผมนะ เราก็มาโผล่ออกด้านหลังด่านนะครับผมนะ นี่ด่านอยู่นู่นฮะ เราไม่ได้มีเจตนาที่จะหลบหนีครับผมนะฮะเราแค่เลี่ยงครับผมนะเราไม่อยากแบบสนทนานะครับผมนะเราขอ เลี่ยงไปดีกว่านะครับผมจะได้ไม่มีปัญหานะใครๆก็รู้ครับผมนะที่นี่ชัยภูมิครับผมฮะ
Okay.
จังหวัดที่ด่านเยอะที่สุดครับผมนะฮะ ใครที่ เคยมาชัยภูมิอ่ะน่าจะรู้ดี โดนไม่ต่ำกว่า3ด่านนะ ถ้าไม่ถึง3ด่านนี่แสดงว่ามาไม่ถึง โอเคครับก็ ลาไว้ตามที่เข้าใจแล้วกันครับผมนะเรากลับมาเข้าเรื่องกันต่อนะ
Okay.
โอเคครับตอนนี้เราก็ถึงอำเภอบัวใหญ่ไอ้เหี้ยไม่ได้ยินเลยใช่ไหม เสียงท่อโคตรดังอ่ะ โอเคตอนนี้เราก็ถึงอำเภอบัวใหญ่แล้วนะครับผมนะ ใช้เวลาประมาณ40 นาที จากชัยภูมินะครับผมนะ ระยะทางก็ประมาณ 50-60 โล ประมาณนี้ ก็ไม่ได้ขี่เร็วอะไรมากนะครับผมนะ เราก็ขี่ปกติ โอเคครับ เราก็ เลยอำเภอบัวใหญ่ไปอีกประมาณ10 กว่าโล นิดเดียวนะแป๊บเดียว มันจะติดถนนแบบมิตรภาพอ่ะ หูแทบดับชิบหาย คือสะพาน โอ้โหอันนี้เขาทำใหม่นะครับผมนะ เพิ่งเคยมานะ โอ้ยังรอเลยว่ะ โอ้โหอย่างนี้แบบ ขี่บนทางด่วนน่ะ สุดยอดอ่ะโอ้โหรางรถไฟอ่ะ สุดยอดไป อย่างได้เลยครับน้องๆ เปิดดูแผนที่ให้ชัวร์ๆดีกว่านะครับผมนะไอชิบหาย <laughs> ดูแผนที่ก่อน ฮะ ดูแผนที่ก่อน เดี๋ยวหลง ตอนนี้เราก็อีกประมาณ20 โลนะ ก็ตรงมิตรภาพเลี้ยวซ้าย โอเคมิตรภาพเลี้ยวซ้ายแล้วก็มายูเทิร์นนะมันอยู่ฝั่งตรงข้ามโอเคสบายสบาย ไม่มีหลง ชิวๆอะ ถนนมันดีเนี่ย ไม่ได้มา โซนนี้นานนะครับผมนะ โอเคครับตอนนี้เราก็ถึงที่เส้นมิตรภาพแล้วนะครับผมนะ ถึงแล้วเนี่ยใกล้ๆเองแป๊บเดียวนะฮะ ชั่วโมงนึงพอดีเลย จากบ้านนะ นี่เลี้ยวซ้ายไป ขี่ไปอีกนิดนึงแล้วก็ยูเทิร์นกลับ มันจะอยู่ฝั่งตรงข้ามนะร้านนะ ที่ search ดู เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวนัด ชาวแก๊งมากันเยอะๆนะครับผมนะ ตอนนี้ก็ survey แล้วกัน ไม่ได้แบบเตรียมการอะไรมากครับผม เราแบบปุ๊บปั๊บอะ ปุ๊บปั๊บทัวร์ นี่ครับ ฝั่งตรงข้ามเจอแล้ว เราหาที่กลับรถก่อน ถึงแล้วครับผม นี่ ต้องไปกลับรถมานะครับผมนะ โอ้โห ลำใหญ่นะฮะลำใหญ่เลย เบ้อเร่อเลย ชื่อว่า Airway Land Cafe นะ ทางเข้า ไม่ค่อยมีคนว่ะ จอดไหนวะเนี่ย เปิดหรือเปล่าวะ ร้านก็เปิดหรือเปล่า โอเคก็เป็น คาเฟ่แบบพาเด็กๆมาถ่ายรูปนะ survey ไปก่อนนะครับผมนะฮะเดี๋ยวรอลูกผมโตเนี่ยพามา จะอยู่ถึงหรือเปล่าวะเนี่ย โอ้ ไง
ไม่ไกลแล้วพี่
ไกลบ่ทางมันดีเนี่ยมันก็พอดีขี่พอดีอะชั่วโมงเดียวเองหลังเดี๋ยวพาทีมงานมาเป็นจุดถ่ายรูปนะฮะพาเด็กๆมาถ่ายรูปเครื่องบินเผื่อหลายๆคน ไม่เคยเห็นแบบเครื่องบินลำจริงๆนะก็ไม่ต้องไปไกลเผื่ออยู่โซนอีสานไง โอเคครับเดี๋ยวขอเข้าตัวเข้าร่มก่อนนะฮะตากแอร์ก่อนนะฮะโอเคครับก็ถึงที่ Airway Cafe แล้วครับผมนะฮะตอนนี้เราก็อยู่ที่คาเฟ่ที่มันมีแบบเครื่องบินนะฮะแนวนี้กำลังมานะเอาเครื่องบินมาจอดโอ้โหลงทุนหลายล้านนะนี่ฮะ บรรยากาศ คาเฟ่ด้านหลังของผมนี่ก็เป็นจุดสั่งอาหารนะฮะจุดสั่งอาหารมีน้ำมี อาหารเครื่องดื่มเยอะแยะมากมายแบบเย็นๆน่าจะนั่งชิลได้เลยเย็นๆนะนั่งชิลได้เลยเป็นร้านนั่งชิลด้วยนะผมว่านะเดี๋ยวพามาดูจุดไฮไลท์ของที่นี่ครับผมนะ ซานา โอ้โหเป็นไงลำใหญ่ที่ผาย สุดยอดเครื่องบินตัวเป็นๆครับผมนะลำเป็นๆลำแท้ๆอย่างใหญ่โอ้โหเป็นไง ใครอยู่โซนชัยภูมิโซนขอนแก่นวิ่งมาแป๊บเดียวชัยภูมิวิ่งมาชั่วโมงอ่ะ ถ้ารถยนต์ก็ประมาณชั่วโมงกว่าๆนะ เพราะว่า2เลนแถวบ้านผมอ่ะรถจะติดหน่อยนี่ครับผม สุดยอดอ่ะลำโคตรใหญ่ครับผมนะฮะใครจะพาแบบพาครอบครัวมาดูเด็กๆโอ้โหเด็กๆชอบเลยอ่ะแบบเครื่องบินอ่ะ เนี่ยลำแท้ๆเลยเนี่ย นี่ฮะคาเฟ่ชื่อว่า Airways Land นี่ดูในเพจ เพจ Facebook เขานี่เขาบอกว่าเขา นำเข้ามาจากต่างประเทศนะครับผมเอาขึ้นเรือมา เดี๋ยวเอาขึ้นรูปให้ดูแล้วกันครับผมนะดู ฮะโอ้โหลำแบบเป็นๆนะโคตรใหญ่นะโคตรใหญ่ใครไม่เคยเห็นนะครับผมนะ อันนี้แตะเครื่องบินครั้งแรกครับผมนะครั้งแรกของผมนะ ปกตินี่ขึ้นอย่างเดียวนะไม่เคยแตะก็ไปแตะเขานี่เขาจะตบเอานะครับผมนะแตะอย่างนี้อันนี้คือเป็นแบบเป็นเขาปลดระวางแล้วไงเป็นซากเครื่องบิน นี่ สามารถแตะได้ใครไม่เคยเห็นแบบเครื่องบินใกล้ๆนะประมาณนี้ คือเอาเขาคนทั่วไปดูอ่ะเฮ้ยมีม้าด้วยว่ะม้าด้วย มีม้าขี่ได้ป่าวเนี่ยเรียกม้าไง เฮ้ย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  เดี๋ยวมีม้าให้ดู เด็กชอบอ่ะเด็กชอบอ่ะ เอาง่ายๆเด็กชอบอ่ะเดี๋ยวรอลูกผมโตก่อนนะครับผมนะถ้าร้าน เขาอยู่ยาวนะอันนี้เป็น ข้างในมันนะ โอ้โหนี่เป็นซากแล้วนะครับผมโอเค ก็ใครผ่านเส้นขอนแก่นจะไปโคราชถนนมิตรภาพนะแวะได้แวะได้แวะถ่ายรูปได้โอ้มีรถ เบนซ์ด้วยมันน่าจะขึ้นไปไม่ได้นะเขา น่าจะไม่ทำข้างบนนะครับผมนะ น่าจะเป็นให้ถ่ายรูป นี่มีซากรถแค่ถ่ายรูปแนวๆด้วยนะ โอเคอ่ะโหดูไม่ดูปีกโคตรยาวอ่ะ อันนี้เครื่องเจ็ตมัน นี่ลำใหญ่ๆ คือใครจะมาถ่ายรูป เครื่องบินลำนี้คือต้องเอากล้องแบบเลนส์วายนะครับผมถึงจะแบบเห็นเต็มอ่ะเลนส์วายมันถึงจะถ่ายแบบสวยนะถ่ายเต็มเห็นแบบเครื่องบินเต็มๆวันหยุดคนน่าจะเยอะนะครับผมนะแต่นี่เรามาแบบวันธรรมดาไงวันไหนวะวันพฤหัสพามาดูแบบคาเฟ่ด้านในนะครับผม นี่ฮะ คาเฟ่ด้านในก็ประมาณนี้ที่จุดสั่งอาหารเป็นห้องแอร์ครับผมนะโอ้โหยอดเลยว่ะ นี่เป็นไงบ้างครับ
ได้อยู่ครับ
อะไรได้ ก็มีอาหารสั่งหลากหลายอันนี้คือเป็นของที่ระลึกโอ้โหนี่ก็มีโซนของเล่นด้วยนะฮะเด็กๆมานี่โอ้โหจ่ายยับเลยนะครับผมเนี่ยโอ้น่าจะเป็นแบบของเล่นแบบ สนามบินอะไรประมาณนี้โอ้เก่าเก็บเลยน่าเป็นของเล่นแบบของลิขสิทธิ์สนามบินเลยน่าจะมีเป็นของแท้หมดเลย เดี๋ยวมาดูหน้าตาอาหารกันนะเราสั่งไปนะผมสั่งไปสเต็กไป โอเคครับตอนนี้อาหารของเราก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อย นี่สเต็กหมูพริกไทยดำครับผมเนี่ย นี่อะไรข้าวผัด
ผัดครับผัดไส้กรอก
ผัดไส้กรอก เป็นไงรสชาติ
อร่อยครับ
ยอด อร่อยหรือหิว
หิว
นี่ครับใครสนใจก็มาได้ครับผม วัดโป่งนะไม่มีคนเรามาแบบวันธรรมดา ถ้ามาวันเสาร์อาทิตย์หน้าคนน่าจะเยอะนะครับผมนะ โอเคเราขอตัวกินข้าวแป๊บหนึ่งนะฮะเดี๋ยวถ่ายรูปกันแป๊บหนึ่งก็เดินทางกลับเรื่อยๆวันนี้มาชิวๆนะครับผมนะ มีเมียเที่ยว โอเคครับตอนนี้เราก็กินข้าวเสร็จที่เรียบร้อยเกลี้ยง สุดยอดครับ อร่อยมากครับผมนะเราไปจ่ายตังค์กันนะ เท่าไหร่ครับ
333 บาท
333 บาท
มาจากไหน
ชัยภูมิครับ ก็ไม่ไกลมาก <laughs> นี่333 บาท ดูเครื่องบินชิวๆครับผม เครื่องบินเขาซื้อมาลำเท่าไหร่ครับรู้หรือเปล่าพอถึง
กว่า
30,000 ไหมครับ
10 กว่า
<laughs> ว่าจะซื้อไปตั้งที่บ้านสักหน่อย10 ล้าน
10 กว่าล้าน
โอ้
รวมค่าขนส่งเลยแยกชิ้นส่วนมาเรียบร้อย
โห10 ล้าน นี่ครับเป็นซากนะฮะ10 ล้านนะครับผมเข็นมาให้เราดูนะ10 ล้านนี้โอ้โหนี่ขายกาแฟกี่แก้วถึงจะเก็บหมดนะครับผมนะ โอเคครับตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางกลับบ้านกันแล้วครับผมนะหลังจากที่นั่งมาสักพักใหญ่ถ่ายรูปอะไรกันได้ภาพสวยๆเลยนะได้เลยนะครับเนี่ย อยากอยู่ต่อสักถึงเย็นนะครับผมนะได้เลยนะครับเนี่ยมีแต่นักศึกษาครับผมนะได้เลยครับเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวมาอีกดีกว่าครับผมนะวิวได้เลยครับผมนะ วันนี้ต้องกลับบ้านแล้วครับผมนะ ได้เลยนะวิวเนี่ย ยอดเลยชอบเลยครับ เดินทางกลับบ้าน นี่ฮะเครื่องบิน พวกคนก็เยอะมาเรื่อยๆเลยครับเข้ามากินข้าวกันนะครับผมนะผมว่านี่ตอนเย็นน่าจะบรรยากาศดีใช้ได้เลยนะมานั่งชิลกันเนี่ยนั่งชิลชั้นบนก็เป็นนั่งชิลนะโอเคใกล้บ้านดีอ่ะขี่รถมาแค่ชั่วโมงเดียวเองเนี่ยมันก็ติดเส้นมิตรภาพ ขอนแก่นโคราชนะ ขอนแก่นโคราชไปโคราชเนี่ย เส้นนี้ ถ้ามาจากชัยภูมิก็มาเส้นบัวใหญ่อ่ะบัวใหญ่ถึงไฟแดง บัวใหญ่สีดาถึงไฟแดงเลี้ยวซ้ายมากลับรถไม่ไกลครับผม 60-70 โล ชิวๆ โอ้โห เฮีย จัดกลางสี่แยกครับผม ใช่หรือเปล่าวะ ขอให้ไปเปล่าเนี่ยให้ไปแหละ โอเค
Okay.
กระบะซิ่งครับผม เฮ้ย มีด่านไอ้เฮีย จะโดนไหมเนี่ย ชิบหาย เจอด่านเฉย ไอ้เหี้ยก่อนกลับบ้านเนี่ยแหละ โอ้ยเหี้ย ไอ้นั่นไงบุกแล้วไง ครับ ครับผม
ขอใบขับขี่นะครับ
เจอแล้วไงกู
ขอใบขับขี่นะครับ
เป็นไงครับ ด่านชัยภูมิครับสุดยอดของดี
จะไปไหนกันครับเนี่ย
ชัยภูมิครับ
มาจากไหน
มาจากไอ้บัวใหญ่ครับ เราไม่โดนครับ เกือบแล้วกู เกือบแล้วไงของดีชัยภูมิครับผม ใครมาไม่เจอนี่แสดงว่ามาไม่ถึงถึงว่าไอ้เหี้ยรถขับสวนแบบต๊อปไฟใส่นึกว่าอะไรด่านนี้เองเมื่อเช้าตรงหน้าไฟแดงเราเลี่ยงได้ตรงนี้เราไม่มีทางเลี่ยงนะครับผม
พี่โดนเลย
ฮะไม่โดน
เอา
โดนอะไร
คือเอาใบขับขี่ไปนู่น
คืนเลยเด้อของพี่คืนดิ
เอาอ๋อคือแล้วไปยัง
ไป
อ๋อผมนึกว่าถือของพี่ตอนแรก
โอเคครับเราไม่โดนครับผมนะเกือบแล้วไง ตั้งเส้นนี้ชิบหาย ไม่มีทางเลี่ยง โอ้โห แบบ ยังไงก็เจอครับ สุดยอดโคตรพีคอ่ะ ตอนเช้าเจออยู่หน้าไฟแดง เนี่ยมีทางเลี่ยงได้ไง เจอทางนี้ชิบหาย ไปทางไหนล่ะเข้าป่า โอ้ยกูเข้าป่า ไม่มีทางไปครับผมต้องยอมจำนน ต้องยอมครับผมนะแต่คุณตำรวจใจดีครับผมนะ ก็ไม่โดนอะไรครับผมนะ ก็ขอบคุณมากครับผมนะ โอเคครับก็ถึง บ้านเรา แล้วครับผมนะ ก็คลิปนี้ก็สนุกมากมายครับผมนะไอ้เหี้ยเกือบโดนตำรวจจับชิบหาย ทำเสียวครับผมนะคือถ้าคุณตำรวจจะปรับก็ต้องยอมครับผมนะก็ยอมรับผิดนะฮะท่อเสียงดังเลยป้ายทะเบียนเลยนะฮะก็โดนจับก็ต้องยอมนะครับผมนะแต่คุณตำรวจใจดีครับผมนะก็ พูดกับเขาดีๆนะฮะก็ธรรมดาครับผมนะชัยภูมิครับผมนะเจออยู่แล้วนะใครคิดว่าแน่ อยากวัดก็ มาได้ครับผมชัยภูมิครับด่านชัยภูมิเจอแน่นอน นะฮะจับไม่จับก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับผมนะแต่ว่าเจอแน่นอนฮะ เจอด่านแน่นอนนะครับผมของดีครับผมโอเคคลิปนี้ก็พาไปคาเฟ่ชิวๆนะไม่มีอะไรมากก็เป็นบรรยากาศคาเฟ่สำหรับ biker ได้เลยนะแบบ meeting จัด meeting อะไรเนี่ยโอ้ขี่รถโอเคอะ สวยงามดีจอดถ่ายรูปพาครอบครัวไปถ่ายรูป ประมาณนี้ สบายๆโอเคครับใครอยากให้ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์ใต้ด้านล่างคลิปได้นะครับผมนะเผื่อมีไอเดียอะไรใครมีไอเดียอะไรก็คอมเมนต์ได้นะเดี๋ยวทำให้ดูนะถ้าทำได้นะโอเคคลิปนี้ก็ลาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมนะลาไว้กับไฟแดงนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจให้ช่องพาเมียเที่ยวของเราด้วยนะครับผมนะเดี๋ยวทำคลิปออกมาเรื่อยๆ ถ้าชอบแบบสไตล์ ขี่รถมอเตอร์ไซค์รถป๊อปรถบิ๊กไบค์ แล้วก็ท่องเที่ยวสถานที่ต่างๆนะกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับผมอย่าลืมแล้วกัน โอเคคลิปนี้ก็ลาไปเท่านี้ เจอกันใหม่คลิปหน้า ไป เจอตัวแรงว่ะเฮ้ยเจอตัวแรงว่ะ โอ้โห ของแรงอะครับ นี่สุดยอด อย่างได้เลยว่ะ